สวัสดีลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์อัดเป็นคลิปพิเศษซึ่งไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ดังนั้นใครมีคำถามอะไรฝากข้อความไว้ใต้คลิป เดี๋ยวจะกลับมาตอบทุกคลิปนะะ ที่ไลฟ์สดวันนี้ด่วนด่วนด่วนเพราะ จะบอกว่า ในเดือนนี้เท่านั้น เดือนนี้เท่านั้นนะคะ เสียงดังนิดหน่อยเนาะเพราะอยู่ไซต์งานนะคะอ่ะ ในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่รู้สึกว่าการเงินยังไม่เปิด การงานไม่ดี อ่า เหมือนจะได้แต่ไม่ได้มีปัญหาทุกอย่างในชีวิตนะคะ ให้คุณนะคะ ไป ศาลเจ้า สมมุติว่าอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะไปวัดเล่งเย่งยี่หรือวัดมังกรนะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะมันก็จะมีศาลเจ้าที่เขารับฝากดวง เขาเรียกว่าคนอ่าศาลเจ้าที่รับฝากดวงปีชงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในวิชานี้ไม่เกี่ยวว่าคุณจะปีชงหรือไม่ชงนะจ๊ะ แค่คุณรู้สึกว่า ดวงคุณไม่ดีนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้คุณนะคะภายในเดือนนี้เดือนหน้านี่ไม่ได้แล้วนะ เฉพาะเดือนนี้นะคะ ให้คุณไปฝากดวงเลยนะคะ ที่ศาลเจ้านะคะ แล้วให้คุณน่ะปัด เพราะว่าฝากดวงมันจะมีปัดใช่ป่ะ คุณก็ปัดตั้งแต่หัวยัน เท้าเนี่ย ตอนที่คุณปัดนะคะ ให้คุณบอกเลย อะไรที่ไม่ดีกับตัวเราขอให้หมดไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ปัดไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ครั้งที่หนึ่งอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ เออ อะไรที่ปีชงอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรที่มันไม่ดีจะชงหรือไม่ชงไม่เกี่ยว อ่ะ ขอให้มันหมดไปอะไรเงี้ย ปัญหาที่เรามี ครั้งที่สอง เพราะมันต้องปัดสามครั้งนะ ครั้งที่สองที่ปัดเนี่ย ให้คุณอ่ะอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากได้ เช่น ขอให้มีการงานเข้ามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ขอให้มีเงินเข้ามาไม่ขาดสายอย่างเงี้ย คุณก็ปัดปัดปัด ดังนั้นเวลาคุณปัดใช่ไหม คุณก็ยืนอย่างนี้ ใช่ป่ะ แล้วคุณก็ปัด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 อย่างนี้นะ อย่างแรกคือ อะไรที่ไม่ดีเจ้ากรรมนายเวรของเราที่มาขัดขวางเราอยู่ก็ไป อย่างที่สองก็ปัดปัดปัดนะคะ อย่างที่สองเนี่ย เวลาคุณปัดใช่ป่ะ คุณก็ขอเลยว่าคุณอยากได้เรื่องอะไร แล้วคุณขอ อ่ะ อย่างแรกนะ เจ้ากรรมนายเวรไม่ดีนะคะ หรืออะอะไรที่มาขวางดวงชะตาเราขอให้ออกไป อย่างที่สอง ขอให้เราอะอธิษฐานเลย เราอยากได้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไร เอาที่มันเป็นไปได้จริงๆอ่ะคุณก็ปัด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  อย่างที่สามปัดครั้งที่สามขอให้เทวดาครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาช่วยปัดสิ่งไม่ดีจากตัวเราออกไปแล้วขอให้เทวดาครูบาอาจารย์อ่าศาลเจ้าที่เราไปไหว้เทพเทวาอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุ้มครองตัวเรา บอกก่อนว่าวิชานี้เฉพาะเดือนนี้ด้วย ทำได้แค่เดือนนี้เท่านั้น เดือนอื่นไม่ได้แล้ว ดังนั้นใครที่ติดขัดไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องอะไรก็แล้วแต่อยากได้งานอยากได้เงินงานไม่จบสักทีเงินไม่จบสักทีให้ทำตัวนี้ นะคะ อ่ะ อย่างต่อมานะ เอ่อ ช่วงเดือนมกรา นะช่วงเดือนมกรา ให้คุณนะคะ ไปไหว้หลวงพ่อโสธร ขอพรพระนะคะ ขอพรองค์หลวงพ่อโสธรก่อน นับเดือนมกรา นะคะนับในเดือนมกราภายในเดือนมกราให้ไปขอนะคะเพราะทิศปีนี้นะคะปีนี้ การที่เราเดินทางไปทางทิศ จำทิศไม่ได้ดิเออ ที่เราเดินทางไปทางทิศเนี้ยจะทำให้เรามีโชคตลอดทั้งปี ดังนั้นนะคะ เปิดศักราชมานะคะ พยายามหาไปให้ได้เลยก็คือการไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วขอห้ามบนนะคะไปถึงคุณจะถวายอะไรคุณก็ถวายเลยแล้วก็บอกว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้นะคะเอาอะไรมาถวายแล้วเราอยากจะขอพรเรื่องอะไรขอไปเลยนะคะ อย่างที่สาม นะอย่างที่สามคือ หลังตรุษจีน นะคะอันนี้ครูบอกมาหมดเลยนะ หลังตรุษจีน ให้คุณนะคะไปไหว้เจ้าแม่ทับทิม มีเยอะมากองค์เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยบอกเลยทุกจังหวัดที่มีศาลเจ้าจีนส่วนใหญ่จะมีเจ้าแม่ทับทิมนะคะ บอกแล้วว่าให้ใส่กำไลเห็นไหมสีชมพูแดงอมชมพูที่เป็นสีประมาณทับทิมนะคะ คุณไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมเนี่ย บอกแบบนี้ก่อนนะ ให้คุณไปไหว้หลังตรุษจีน ห่วงเวลาที่ไหว้ที่ดีที่สุดคือไม่เกินหนึ่งเดือนหลังตรุษจีน ก็ตรุษจีนวันที่สิบสองกุมภา ช่วงเวลาที่คุณไปไหว้แล้วดีที่สุดคือไม่เกินสิบสองมีนานะคะ ดังนั้น ให้คุณนะคะ เอาผลไม้ไปด้วยนะคะ อาจจะเป็นทับทิมก็ได้นะคะ ส้มก็ได้ แอปเปิ้ลก็ได้นะคะ สาลี่ก็ได้นะคะ ให้เอาไป ถวาย ห้าผลหรือเก้าผล ไม่ใช่ผลไม้เก้าชนิดนะ คุณซื้อไปอย่างเดียวเลย สมมุติว่าคุณตั้งใจจะถวาย ลูกทับทิม คุณก็ซื้อไปเลยห้าผลหรือเก้าผล ใส่ในจานเดียวกันนะคะ แล้วเอาไปถวายองค์แม่เจ้าแม่ทับทิมนะคะ แล้วก็จุดธูปไหว้ขอพร ให้ใส่กำไลหรือแหวนที่คุณซื้อไปด้วยนะคะ แล้วคุณก็ไหว้ขอพรให้เสร็จเลยนะคะ ดังนั้น บอกเลยว่า ทำวิธีนี้รอดแน่นอนนะคะอ่ะ คราวนี้ สิ้นปี ก่อนสิ้นปีนี้ ดังนั้นคือ วันที่สามสิบ สามสิบ จนถึงวันที่สี่มกรานะคะ ให้คุณนั้นนะคะ หาที่นอนใหม่ อย่าพยายามนอนที่บ้าน เพราะการเปลี่ยนโชคเนี่ยจะเปลี่ยนนะคะ ในห้วงของเวลานี้นะคะ ดังนั้นนะคะ บ้าน นะ ก่อนปีใหม่คุณจะต้องทำให้สะอาดนะคะ และ และนะ เฉพาะปีใหม่ปีนี้นะคะ ให้คุณนะคะ คุณสิ่งที่คุณควรทำก่อนจะไปเที่ยวนะคะ ให้คุณทำความสะอาดบ้านนะคะ เสร็จจากการทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วอ่ะ ให้คุณเปิดประตูหน้าต่างทุกบานนะคะ นะคะ ระหว่างที่เราทำความสะอาดเนาะ เปิดประตูหน้าต่างทุกบานนะคะ เปิดทั้งวันเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้ พอคุณเปิดเสร็จแล้วใช่ไหม คุณทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้ว เคลียร์ของในบ้านเหมือนคลิปก่อนที่เคยบอกเนี่ย พอคุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ บ้านใครที่เป็นบ้านเดี่ยว มีพื้นที่บ้าน บ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวและมีพื้นที่บ้าน ให้คุณจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก ฟังดีๆนะ จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกนะคะ แล้วให้คุณเดินทักษิณาก็คือเวียน ซ้าย นะ คุณก็เดิน ถ้าบ้านคุณเป็นบ้านเดี่ยวคือจุดธูปยี่สิบเอ็ดดอก แล้วเดินเวียนซ้ายนอกข้างนอกบ้านเนี่ยนะคะ เดินจากหน้าประตู เวียนมาเรื่อยๆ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 จนถึงหน้าประตูด้านนอกนะคะ พอถึงหน้าประตูบ้านด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คุณนะคะ หันหันเลยนะคะ หันเข้าหน้าเข้าบ้าน แล้วคุณบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าขา ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ มีสมาชิกในครอบครัวกี่คนนะคะ ขอให้นับจากนี้จงมีแต่ความเจริญนะคะ เราจะทำบ้านให้สะอาดให้น่าอยู่ ขอให้เจ้าที่อวยพรให้เราด้วยนะคะ หลังจากนั้นธูปที่คุณจุดยี่สิบเอ็ดดอก ให้คุณวางนอน ไม่ใช่ปักลงดิน วางนอนนะคะ จนกว่าธูปจะหมดแล้วค่อยเอาไปทิ้ง กรณีที่สอง คนที่อยู่คอนโด หรือคนที่อยู่ ทาวน์เฮาส์นะคะ ให้คุณจุดกำยานในบ้าน แต่ขอไซส์ใหญ่หน่อยนะ มันจะมีอันกรีดหนึ่งเงี้ย มันไม่ควรจุดอ่ะ เออ คุณก็ซื้อให้มันแบบยาวๆหน่อยนึงนะคะ ให้คุณจุดกำยานในบ้าน ถ้าเกิดคุณอยู่คอนโด คุณพยายามนะคะ จุดตำแหน่งไหนก็ได้ แต่ขอให้ตำแหน่งนั้น มันสามารถกระจายได้ทั่วทั้งคอนโด แต่ถ้าคุณนะคะ อ่า อยู่ ทาวน์เฮาส์ ให้คุณจุด ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง จุดพร้อมๆกัน นะคะ จากนั้นเนี่ย พอคุณจุดแล้วใช่ไหม คุณก็ อธิษฐานจิตเลยนะคะ แต่ในข้อแม้ก่อนจุดธูปจุดกำยาน คุณต้องทำความสะอาดบ้านก่อน แล้วเปิดประตูเปิดหน้าต่างนะ พอคุณจุดปุ๊บ คุณก็อธิษฐานจิตเลย เจ้าที่เจ้าทางขอให้ลูกอย่างนั้นอย่างนี้ เจริญในหน้าที่การงานอะไรก็ว่าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้คุณนะคะ ไปทำสังฆทานหนึ่งชุด แล้วกลับมากรวดน้ำที่บ้าน ลงดินที่บ้านนะคะ คือถ้าจะตอนที่ทำสังฆทานมันก็กรวดกับพระเนอะ แต่ให้คุณกลับมากรวดที่บ้านอีกหนึ่งครั้ง การกรวดน้ำครั้งนี้ให้เจ้าที่เจ้าทางเพียงอย่างเดียว เพื่อปีหน้าคุณจะได้รับทรัพย์นะ อันนี้นะ คราวนี้ คนที่มีทั้งบ้านทั้งคอนโดทั้งทาวน์เฮาส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะว่าเหมือนเหมือนอีฟเนาะอ่ะอีฟก็จะอยู่คอนโดที่กรุงเทพอยู่บ้านที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบ้านแม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอาที่อยู่เราเป็นหลักนะคะ ดังนั้นคุณต้องทำทั้งสองที่ ไม่ใช่ที่เดียวคุณต้องทำทั้งสองที่ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตอยู่ทั้ง สองที่นะคะ นะอ่ะคราวนี้นะคะ เอ่อในปีหน้านะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ อย่าไปตกใจอะไรกับทองมากนะ ทองจะสวิงเหมือนจะขึ้นเหมือนจะอะไรคุณไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบซื้อเก็บไม่ต้องรีบขายนะคะ ให้คุณมีเอาทองที่มีอยู่เก็บไว้นะคะ ใครที่เล่นหุ้นนะคะพยายามนะคะเล่นหุ้นเกี่ยวกับการกิน เชื้อเพลิงนะคะหุ้น พวกนี้จะขึ้นนะคะ ใครที่ ทำอสังหาหรือมีที่ต้องการจะขายนะคะให้ขายหลังตรุษจีนปีหน้าถึงจะดีนะคะ ในปีหน้าเดือนมีนาเมษายังคงต้องระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องความวุ่นวายของบ้านเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะกลางเดือนกลางปีไปแล้วถึงจะเริ่มดีนะคะ เศรษฐกิจปีหน้าของไทย ดีขึ้นแต่มันไม่ใช่แบบโอ้โหดีเวอร์อลังการดีมันทุกอาชีพไม่ใช่ จะดีเฉพาะบางอาชีพเท่านั้นนะคะ ภัยพิบัติในปีหน้ายังคงมีต่อเนื่องนะคะต้องระวังนะคะในปีหน้านะคะสิ่งที่เราควรระวังที่สุดนั่นคืออุบัติเหตุ กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะแนะนำปีหน้านะคะว่าไม่ใช่ปีหน้าดิมันต้องทำปีนี้แนะนำนะคะปีนี้ ควรซื้อประกันนะคะประกันชีวิตประกันสุขภาพนะคะ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าคุณจะตายแต่อาจารย์บอกว่าควรทำประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถให้ดีๆนะคะปีหน้าคนจะป่วยเยอะนะคะไม่ได้ป่วยเพราะโควิดนะมันคนละเรื่องนะคะ เพราะสภาพอะไรหลายๆอย่างจะทำให้เราเจ็บป่วยนะคะและอุบัติเหตุนะคะทั้งที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือคนอื่นนำอุบัติเหตุนั้นมาให้เรา ดังนั้นนะคะสิ่งที่ควรทำคือประกันชีวิตประกันรถนะคะควรทำมากแล้วถ้าเป็นไปได้ควรเริ่มทำตั้งแต่ปีนี้นะคะใครที่อยากทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้ทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเอาไว้เลยนะคะ อ่า เรื่องต่อมา หลายคนกังวลเรื่องโควิดนะคะ บอกเลยอาจารย์ยังยืนยันและย้ำคำเดิมเพราะพูดมาตั้งแต่กลางปีแล้วว่า โควิดนะคะ ในเมืองไทยไม่เยอะนะคะ คือบ้านเพื่อนบ้านเรารอบบ้านเราทั้งหมดนะคะ เป็นหนักนะคะแล้วเขาจะมาขอพึ่งเรานะคะดังนั้นนะคะประเทศไทยโควิดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะสิ่งที่คุณควรจะกังวลคือเรื่องแมลงตัวเล็กๆยังย้ำอยู่นะจ๊ะอ่ะ ดังนั้นนะคะในปีหน้า ธุรกิจของประเทศไทยจะไปได้เรื่อยๆแต่เหนื่อยนะคะ ในคลิปนี้ตอนต้นบอกอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ให้ไปทำซะ นะอ่ะ แล้วบอกเลยว่า ใครอันนี้ต้องต้องบอกส่วนตัวเนาะอ่ะก็คือบอกเป็นขอบคุณเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครที่ตั้งสัจจะไว้กับครูบาอาจารย์ใครที่ทำตามสัจจะไว้กับครูบาอาจารย์นะคะ ทั้งตอนไหว้ครูก็ดีหรือว่าตอนที่ไปขอเองก็ดีขอขอเองในที่นี้คือคนที่อ่าเจอหน้ากันพูดกันหรือไปขอครูที่บ้านเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิดบ้านให้นะอ่ะ แล้วคุณทำตามคุณไม่ต้องห่วงคุณไม่ร่วงนะคะ อ่าคุณไม่ร่วงแน่นอนเดี๋ยวจะดีแล้วจะดีขึ้นไม่ต้องห่วงยังไงก็รอดนะคะ อ่า คราวนี้ สิ่งอะไรที่คุณเสียไปคุณจะได้คืนแน่นอนนะจ๊ะไม่ต้องกังวลว่าเออเราทำตามครูบาอาจารย์แล้วเราจะไม่ต้องกลัวนะคะหลายคนได้คืนมากกว่าที่ให้ด้วยนะคะอ่ะ คราวนี้นะคะ เอ่อ ในปีหน้านะคะอีฟได้แจ้งไว้คลิปก่อนนู่นๆแล้วนะคะว่า จะทำสืบดวงชะตานะคะซึ่งทำไมลูกศิษย์หลายคนงงว่าอุ๊ยอาจารย์ไม่ได้ทำ สามสี่ ปีแล้วทำไมอยู่ดีทำสืบดวงชะตา เพราะปีหน้านะคะ คนจะป่วยเยอะไม่ใช่ป่วยเพราะโควิดบอกเลยคุณจะป่วยเยอะนะคะจะมีการป่วยเยอะมีอุบัติเหตุเยอะนะคะในปีหน้านะคะ ภัยพิบัติยังมีอยู่ น้ำท่วมยังมีอยู่นะคะดังนั้นนะคะ ก็เลยจะจัดพิธีสืบชะตาให้นะคะ เพื่อให้ลดทอนความรุนแรงของเราลงนะคะ แล้วต้องบอกแบบนี้ก่อนว่านะ ใครไม่รอดลูกศิษย์อีฟต้องรอดนะจ๊ะอ่ะดังนั้นคลิปนี้สาระล้วนๆขอจบแค่นี้นะคะอ่ะแล้วอย่าลืมเดือนนี้นะ อย่าชะล่าใจ ถามว่าอาจารย์หนูพอไปได้หนูควรไปทำไหม ใช้วิจารณญาณตัวเองในการคิดว่าควรจะไปทำหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าอาจารย์ก็ทำเพราะครูบาอาจารย์บอกมา <laughs> นะคะอ่ะคลิปนี้จบแค่นี้จ้ะ